สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆ เด้อค่ะ มื้อนี้ยายสิพามากินซุปหน่อไม้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าการถ่ายทำเนาะ ยายก็สิบ่ให้เบิ่งค่ะ นี่ล่ะค่ะ ซุปหน่อไม้สูตรของยายหนูจ๋า Channel ค่ะพี่น้อง ใส่เม็ดถั่วลิสงเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยเด้อค่ะ บ่ตำ <laughs> บักพริกก็ใส่เป็นหน่วยเป็นหน่วยคือกันค่ะ บ่ตำค่ะพี่น้อง บุ้ย คักหลายเนาะ ขนาดบ่ตำก็เผ็ดอยู่คิดว่านะคะ แต่ว่าการเวลากินนี่ยายอาจสิบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่ายายต้องฟ้าวกินเนาะค่ะ แต่ว่าก็ชวนพี่ชวนน้องมากินนำกันค่ะ มื้อนี้เมนูของยายเนาะจ้ะ ขยับมาอีกนิดนึงก็คือนึ่งผักค่ะพี่น้องนี่ นึ่งบักแข้ง นึ่งบักแข้งค่ะ พุ้นนะ เบ้ย เป็นตาแซ่บบ่คะ ภาษาไทยก็เอิ้นมะเขือพวงค่ะ มีบักแข้ง มีผักกวางตุ้ง แล้วก็มีมะเขือเทศสดค่ะ มะเขือเทศสดแบบนี้ มันจิหวานค่ะพี่น้อง ยายมักกิน มักกินเนาะ จิ้มเกลือกิน ห่าลางเทื่อยายก็กินเปล่าๆ แล้วก็สิมีผักตำลึงค่ะนี่ นึ่งผักตำลึง มีผักกะหล่ำค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า <laughs> เมนูของยาย นี่ก็คือที่ยายบอกว่าช่วงนี้ยายกำลังลดน้ำหนักเนาะ จากที่ยายน้ำหนัก 56 กิโลพี่น้อง บ่ฮู้ว่ายายสิลดลงได้ส่ำใด นี่แหละค่ะ เริ่มต้นเพื่อสุขภาพเฮาเนาะ เป็นอาหาร แบบว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพเฮาค่ะ ยายก็สิเน้นพวกนี้แหละค่ะหลาย กินผัก เพราะว่าเฮาก็อายุหลายแล้วเนาะ เฮาต้องแบบว่าควบคุมน้ำหนักแหน่นิดนึงค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง เมนูของยายวันนี้ เป็นตาแซ่บบ่คะ นี่ ซุปหน่อไม้กับนึ่งผักค่ะ มากินนำกันเด้อจ้า มื้อนี้ เมนูเพื่อสุขภาพยาย เมนูเพื่อสุขภาพหลายๆ คนค่ะ <laughs> แต่ว่าบางคนเพิ่นอาจสิบ่ค่อยกินผักก็มี แต่บางคนก็กินเนาะ แต่ว่ายายนี่มักผักค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ซุปหน่อไม้เฮ็ดเองค่ะพี่น้อง บักพริกก็เป็นหน่วยอยู่ ตำอยู่เด้อค่ะ แต่ว่ามันบ่แหลก <laughs> ใบสะระแหน่ โอ้ย ค่ะพี่น้อง แซ่บๆ ค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะ แซ่บหลายค่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนกินนี่ ยายอาจจะบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่าต้องฟ้าวกิน ฟ้าวกินแล้วยายจะพาเด็กๆ ไปว่ายน้ำค่ะ นี่ล่ะค่ะ เมนูเพื่อสุขภาพเด้อค่ะเด้อ ซุปหน่อไม้กับนึ่งผักค่ะ กินแบบเมนูบ้านๆ เฮาแซ่บๆ เนาะค่ะพี่น้อง กินง่ายๆ ค่ะ นี่แหละค่ะเมนูเฮา ซุปหน่อไม้กับนึ่งผัก ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ยั่วๆ น้ำลายค่ะพี่น้อง ยายก็ขอบคุณสำหรับการติดตามเนาะจ้า ช่องสไตล์ยายหนูจ้า Channel ค่ะพี่น้อง ยายก็ขอบคุณอีกที่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ